โอ้โห ดูสภาพสิครับดำมากเลย เขาบอกแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆหนึ่งปีนะครับเอ้ยไม่ใช่ทุกๆหนึ่งหมื่นโลนะครับดูดำมาก
วันนี้ทำอะไรคะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในรายการพี่ถ้วยรีวิว นี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน ไส้กรองนะครับแล้วก็มีกรองอากาศและกรองแอร์นะครับผมเผื่อเรา ไม่สะดวกไปเปลี่ยนที่ร้านหรือว่าเปลี่ยนที่ศูนย์เราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ไปครับเราไปทำกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเปิดฝากระโปรงรถก่อน เราจะเปลี่ยน กรองอากาศก่อนนะครับก็คือกรองอากาศเนี่ยก็คือเวลาเราเปลี่ยนนะ ข้อควรระวังก็คือ กรองอากาศมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราควรเปลี่ยนในสถานที่ที่มัน ปิดสถานที่ปิดหรือว่าที่ที่มันไม่มีฝุ่นมีลม เยอะๆเพราะว่าเราเวลาเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะห้ามพวกสิ่งสกปรกหรือว่าฝุ่นทรายอะไรเข้าไปเพราะมันจะเข้าไปตัวเครื่องอือฮึเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาออกเนี่ยเราก็จะรีบเปลี่ยนให้เสร็จเลยโอเคไป โอเคนี่นะครับคือ กรองอากาศก่อนเข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน วิธีเปิดนะครับนี่นะครับง่ายมาก มันจะมีสวิตช์อยู่ ตัวล็อกอยู่สองตัวนะครับให้กด นี่นะครับก็ออกแล้ว แล้วก็เปิดมันขึ้นมา นี่ครับนี่คือไส้กรองของเรา โอ้โห ดูสภาพสิครับดำมากเลย เขาบอกแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆหนึ่งปีนะครับเอ้ยไม่ใช่ทุกๆหนึ่งหมื่นโลนะครับดูดำมาก เราก็จะเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะครับ วางลงไปเลยนี่ครับมันจะวางสนิทพอดีนะครับ วิธีปิดก็คือมันจะมีสลักล็อกข้างหลังก่อนนะครับ ให้ใส่เข้าไป นี่ครับถ้าเกิดมันล็อกสนิทดีเนี่ยมันก็จะปิดได้ง่าย ปั๊บ นี่ก็คือเราเปลี่ยนที่กรองอากาศเสร็จแล้วนะครับ นี่คือตัวเก่านะครับผมนี่สกปรกมากๆเลยดำมาก ต่อไปเราจะไปเปลี่ยนไส้กรองแอร์ เราจะเปลี่ยนไส้กรองแอร์นะครับ ตามมาตรงนี้เลย ชูแวบ ไส้กรองแอร์มันจะอยู่ใต้นี้นะครับ ก็คือเป็นตัวกรองแอร์ก่อนเข้าไปที่เครื่อง อ่าเราก็จะ เราจะเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ วิธีออกก็นี่ครับบีบบีบสลักตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะหลุดออกมา เราก็สามารถเอาออกมาได้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค เราจะเจอ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เราจะดึงสลัก เรียบร้อยครับ มันจะเป็นสลักอย่างนี้นะครับเราก็กดทั้งสองด้านมันก็จะหลุดออกมานะฮะ วิธีเปลี่ยนก็ ไส้กรองแอร์ดูครับ สภาพดำมากเลยนะครับเนี่ย ดูครับอันนี้คือใช้มาหมื่นกว่าโลครับมันก็จะดำๆหน่อย เราก็จะเอาตัวใหม่ ตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ โอเคโอเค เราก็จะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ วิธีใส่นะครับใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับเวลาใส่เข้าไปแล้วมันก็จะอยู่ข้างบนนะครับผม อย่างนี้แล้วก็ ติดกลับไปคืนนะครับ โอเค ล็อกเรียบร้อยแล้วครับมีสวิตช์อยู่สองด้านล็อกเรียบร้อย โอเคนี่แหละครับเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วเท่านี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนไส้กรองแอร์และไส้กรองอากาศด้วยตัวเองได้แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมรายการอย่าลืมสับตะไคร้และกดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆ ไปแล้วครับผมพี่ถ้วยรีวิว